วานนี้ไปร่วมบุญกฐินนำเพิ่นโอ๊ยตาสะออนค่ะ ยอดกฐินอิหยังซะมาได้หลายคักแท้เป็นล้านพู้นจ้าก็แนวเป็นกฐินพระราชทานเนาะบู๊ยยอดนี่บ่ต้องเว้าถึงจ้าก็อนุโมทนาสาธุบุญนำเพิ่นเนาะหลังจากร่วมงานกฐินเสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็กลับบ้านจ้าขับรถบ่ทันมาฮอดซ้ำป๊าป๊าก็โทรว่าฮอดไสแล้วบ่ทันกินข้าวเที่ยงเด้ป๊าดสิบเอ็ดโมงครึ่งเรายังอยู่มุกดาหารอยู่ ทั่วสิฮอดยโสก็ประมาณบ่ายโมงพู้นล่ะจั่งสิฮอดเนาะมาฮอดก็ฟ้าวเฮ็ดแนวอยากแนวกินจ้า เมนูมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกจ้าตำแตง เพราะว่าเราได้ไข่เค็มมาหน่วยหนึ่งเราก็เลยมาตำใส่แตงจ้า แล้วก็ซื้อแหนมมากับคุณครูพี่ออนจ้าก็เลยได้กินแหนมนั่นล่ะ แล้วก็แวะซื้อไก่ทอดอยู่ตลาดกุดชุมจ้าพอกินเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ฟ้าวเข้าสวนข้างบ้านจ้าเพราะว่ามันบ่แดดก็เลยไปคั่วดินใส่อั่นข่าพอให้เพิ่นแตกแหนงแตกยอดใหม่จ้ากดว่าถ้าเราเอาดินใส่นี่คือสิเข้าท่าคือสิแตกหน่อดีคักขนาด พอแต่ขุดดินใส่ข่าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจ้าเพราะว่ามันแดดเดะต้องเปลี่ยนเป็นกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวจ้า พากันขุดดินไปปลูกบักนาวจ้าได้บักนาวมาสองต้น ปลูกยามใดก็ตุยเพราะว่ามีแมงไม้ลงแหมจ้าจักสิเฮ็ดแนวใดปลูกได้สี่ห้าเดือนแล้วมีแต่เหง้าจ้า <laughs> พอเจอปัญหาจั่งซี้เราก็เลยถามอ้ายอยู่ที่ทำงานจ้าเพิ่นถามว่ามันเป็นอาการจั่งใดเว้าให้ฟังกันนะเพิ่นว่ามียอดบ่มีใบเลยมันกุดเข้ากุดเข้าจ้าว่าซั้นหนูก็เข้าใจว่าเป็นแมงหรือเป็นหนอนแล้วแต่ไตก็บ่มีเพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นมันเปียกโพดบ่รากมันเน่ามันก็เลยตุย มันก็บ่โป่งยอดเด้ลองเฮ็ดใหม่เด้อเพิ่นว่าแม่นความเพิ่นอีหลีเรามาคั่วเบิ่งแล้วมันเป็นดินสาเนาะ ใต้ๆมันน่ะเป็นดินเหนียวเฮ็ดเปียกอุยุอยู่ มาดึงเบิ่งเหง้าต้นบักนาวแล้วโอ้ยฮอดแต่ก็บ่มีรากก็ญ้อนมันบ่โป่งใบโป่งหยังล่ะ โดยปกติป๊าป๊าก็ขุดดินใส่อยู่แล้ว เพราะว่าหม้องเราสิปลูกนี่มันเป็นโลงเป็นหลุมจ้ะก็เลยไปหาดินที่มันเป็นร่วนๆมาใส่แหน่จักหน่อย ลองเบิ่งว่ารอบนี้มันสิติดบ่ว่ารอบที่แล้วน่ะปลูกห้าต้นเรียบวุดเบิดทุกต้นจ้ะรอบนี้ปลูกสองต้นมันสิรอดบ่จั่งท่าเบิ่งกันจ้ะปลูกเป็นคูเป็นโนนแบบจั่งซี้ไว้เลยป๊าป๊าว่าปลูกจั่งซั้นล่ะเดี๋ยวเขาสิขนดินใส่ให้มันเต็มดอกโพดโพบักโมบักแตงคักป๊าป๊าดูคักดูแน่เพิ่นขุดดินให้เป็นสาน้อยได้สองหน่วยล่ะจ้ะมื้อนี้เราก็ปลูกบักนาวได้สองต้น ปลูกต้นขี้เหล็กแล้วก็ผักติ้วจ้าป๊าดมาเบิ่งหน่อไม้ตัวนี้หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแม่แป้งเพิ่นเอามาจากบ้านยายกำลังปรุงหน่อจ้าบักหุ่งสองสามต้นนี่เราก็ปลูกอาทิตย์ว่างหันจ้าเป็นบักหุ่งฮอลแลนด์ส่วนต้นผักปังนี่กำลังงามจ้าเอามาจากน้ำอา เห็นเพิ่นปลูกคือตาสะออนแท้ยอดใหญ่อัวสัวเอียเสียอยู่มาเบิ่งบักถั่วเฮาแหน่กำลังแตกยอดจ้าลงดินสิบเอ็ดต้นตุยหนึ่งต้นจ้ามาลุ้นกันว่าเพิ่นสิเป็นนงเป็นหน่วยให้บ่ <laughs> แต่สิบอกว่าอาทิตย์ว่างหันน่ะเพลี้ยลงจ้าบ่อยากฉีดหรือใส่สารเคมีแหมก็เลยเอาผงซักผ้าเฮานี่มาตีละลายน้ำแล้วก็เอามาหดจ้าพอมาส่องเบิ่งมื้อนี้ปรากฏว่าบ่มีมีน้อยๆเพราะว่ามื้อนั้นมีบักหลายยอดหนึ่งมื้อนี้เหลือยอดเดียวก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ามื้อแลงก็ว่าสิลำอีกจักเทื่อห่าเทื่อมันเบิดจ้าปลูกไว้ก็พอได้กินหน่วยไว้ถ้าตำแหมจ้าอ่าบัดนี้ไปเบิ่งบักบวบเฮาป๊าดติโทกำลังหน่วยดกเลยรอบนี้สิเป็นหน่วยหลายเติบแต่ก็น่ายหนอนคักจ้าเพิ่นสิเป็นหนอนแบบขนๆมาจับแล้วก็ลวกแหมจ้าผู้ใดเจอปัญหาหนอนลงบักบวบบักแตง บอกวิธีแก้แหน่เด้อจ้าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิหายหนอนตัวนี้ลงแล้วลวกไปเบิดจ้าบักบวบเฮาแหม มันเป็นหนอนขนๆตัวสั้นๆสีเหลืองๆจ้าเฮาละเสียดายบักบวบคักขนาดแทนสิได้ออกเม็ดออกหน่วยเต็มที่ มาเจอจั่งซี้ละโอ๊ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเสียดายบักคักแล้วก็เสียเวลานำจ้าแทนที่เฮาสิได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็ถูกหนอนลนจั่งซี้โอ๊ยตาหน่ายคักหาวิธีแก้ศึกษาไปนำอยู่จ้าเพราะว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเกษตรจักเทื่อเฮ็ดสวนแล้วก็ค่ำพอดีจ้ามาเด้อมากินข้าวแลงนำกันทอดไข่จ้ามื้อนี้